โอ้โห ดูฮะ เช้าวันอังคารฮะ มุมกาแฟของน้าเล็ก อยู่กับธรรมชาติสวยๆ เจ้าไก่หางงามเหลือเกิน แม่ รำแพนยังกับนกยูงเนี่ย สวัสดีครับ เช้าวันอังคารนะ ตื่นเช้ามาก็ สบายๆกับกาแฟแก้วโปรดฮะ นี่แหละ ชีวิตที่ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ตื่นเช้าก็กาแฟสักแก้วหนึ่งอยู่กับ สวนอยู่กับธรรมชาตินะ วันนี้จิบกาแฟชม ไม้ ที่น้าเล็กปลูกเอาไว้นะ แต่งกับหางไก่สวยงามนะ นี่ฮะ ไก่หลายคนก็บอกว่าเออถือว่าเป็นสัตว์มงคลนะ แล้วก็ปลูกกับไม้มงคลอีกนะ ที่ชื่อว่า ว่านงาช้างลายนะ เห็นไหม ใส่เป็นหางโอ้โห ดูฮะ บานเป็นพัดเลย สวยงามฮะ ดูแลชื่นใจ ดูหางกลางออกนะ ก็ เป็นวิธีการที่ง่ายๆฮะนะ นำเอาสิ่งที่เหลือใช้นะไก่เขาทิ้งแล้วน้าเล็กก็เอามา ใส่กระถางแล้วก็ใส่หางเข้าไปนะ ดู สวยงามมากๆเลย ดูแล้วมีความสุขฮะดูแล้วเหมือนเหมือนกับว่าไก่นี่มันมีชีวิตชีวานะ ดูแล้วสดใส นี่ หางของเขานี่ก็ ทยอย บานทยอยแบบว่าเพิ่ม ความถี่ของหางนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่า เจ้า ไม้ของน้าเล็กเนี่ยมันก็ เนี่ยงอกขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมฮะเนี่ยตัวนี้ตัวกลางเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีงอกขึ้นอีกเรื่อยๆหางก็จะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วฮะนะอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ใครมีก็ลองทำดูฮะนะ น่ารักน่ารักแบบนี้